เติมอย่างเงี้ย
ไอตัว record การ์ดเรามาอยู่ใช่ไหมจาน 12G เรา stream Facebook กับ YouTube หน้าออกข้างนอกโอเคอยู่
ปลั๊กนี้เสียบนี่ไม่ได้เหรอ
ฮะ
เอา เท่าไหร่ค่ากาแฟเมื่อกี้200พี่
จ่ายไปก่อนจ่ายไปก่อน
ใครจ่ายพี่
ของน้องคนไปสั่งก็คนนั้นจ่ายพอสาย
อ๋อนี่มาไว้ข้างหลัง
เขาด้วย
ไว้ข้างหลังเลย
เราไม่มีอะไรแค่นั้นแหละครับ
แยกลายกัน
พี่โจ้นี่ผมจะภาพพี่ปุ้มทำงานแล้วพี่
แต่ว่า แต่งเพลงไม่ใช่
มาเลยพี่มาเลยมาเลย
อ๋อป๊อปเอานี่ให้อาจารย์ชาติ
ไว้ก่อน
ภาพ เป็น UD ธรรมดา
ไม่งั้นเอา ของไอ้นั่นอ่ะที่บ้านพี่อ่ะไอ้ตัวเนี้ย ที่มันมีไทซีเป็นไอ้ USB น่ะเอามาใช้
ก็ค่อยกลับมา
Two, check, two, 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 two.
ใช้ตัวไหนอะ wireless อะใส่ตัวอะไร
ไว้เลนใส่กิบบอนไง
ใส่กิบบอนใช่ไหมโอเค
แต่วันนี้ไม่ได้ใช้วันนี้ใช้เป็น 4G อยู่
เอานี่ก็ได้
ตั้งให้เป็น A
60เลย
60เลยเหรอ
จะเอาไหวไหมครับ 4K 60
ไปนะ
หรือเอา30พอ
พี่เอ๋แล้วที่เขาจะซ้อมรำเขาซ้อมเหมือนกับ เสมือนจริงอยู่ในจุดที่เขา
ใส่เท้าผมใส่เท้าเอาอยู่ในรถของผมอยู่ในรถ
คือผมกลัวเขาจะมีพูดเพื่อนอะไรแบบผมไม่แน่ใจ
อ๋อสวิตช์เราต้องเปลี่ยนเหรอวะ
ไปแล้วมันก็เปิด Wi-Fi มันก็พุ่งเข้าหาเอง connect เอง
ขออนุญาตนะคะ
เข้าไป
เชิญครับ
มา
1 2 3มาแล้ว1 2 3โอเค เหลือเคสอย่างเดียว มาแล้ว
ต้องมองกล้อง รอด้วยรอด้วย 3 2ไปเลย
เสียบนี่นะสาย
หาเส้นนี้ เรื่องเรื่องนี้นะทำไง
นี่ก็ถ่ายย้อนเลยจบเลย
มีอยู่หลายจุดนะครับ
ตามเลย
ส่วนมากก็จะเป็นสถานศึกษา โรงเรียนสังกัดเทศบาลนครอุดรธานี
ก็ ถอดลงจากของน้อง
นี่เราจะเห็นภาพการซ้อมรำนะครับ
อันนี้อะไรนี่
ค่ะในขณะนี้
6นครอุดรธานี ในนาม เทศบาลนครอุดรธานีก็เป็นปีที่3แล้วที่มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ส่วนอาจารย์รพีพันธ์ก็เป็นปี
ค่ะ ปีที่สอง
ที่2
รถเลย
ทั้ง3องค์นะคะประกอบด้วยพระแสงหอก1องค์พระแสงง้าว2องค์นะคะซึ่งท่านชยาวุฒิจันทร อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะได้รับมอบหมายจาก
ไปรับต่อเน็ตเลยก็ได้
นายทัศนวิชัยธนพัฒน์นะคะซึ่งท่านเป็น
เอาไป
ไปเลยไปดักที่หน้า
อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
รถจี๊ปอย่างเดียวเลยไปรอรถจี๊ปเลย
ท่านเป็นทายาทราชสกุลทองใหญ่นะคะโดยการประสานงานของ
ไปรอรถจี๊ปเลย
เต้ยเต้ย
สิงหาคมพุทธศักราช 2560 เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสสักการะบูชาและสำนึกในพระมหากรุณาธิ
ไม่บอกเลยว่า โมไซค์เราต้องจับที่รถจี๊ปนะตามรถจี๊ปอย่างเดียวนะโมไซค์นะ
มอเตอร์ไซค์ต้องตามที่รถจี๊ปนะครับ
คุณของพระองค์ที่มีต่อจังหวัดอุดรธานี ก่อนจะนำไปเก็บรักษาอย่างถาวรณพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวตัดเข้าเต้ยเลยแล้วให้เน็ตไปดักปากทาง
ครับก็ถือว่าเป็นสมบัติคู่บ้านคู่เมือง
เข้ากล้องหนึ่งนะ
นะครับ
เน็ตไปดักปากซอย
ดังนั้นวันนี้เราจึงมีพิธีอัญเชิญศัสตราวุธนะครับ
เน็ตไปดักเลยเน็ต
ไปดักปากซอยเลย
เพื่อมา
ไปดักเลย
ประดิษฐานณ
จากศิลปาคมทรงใช้ในการสู้รบกับฮ่อณมณฑลลาวพวนในช่วงปีพุทธศักราช 2428 ค่ะ
เต้ยเข้าไปอีกได้ไหมเต้ย รวม
ไม่เลนมันมาไม่เป็นไรช่างมัน
ครับก็ช่วงนั้นเป็นการรบนะฮะเป็นการปราบ ฮ่อ
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่จังหวัด
เสียงไม้ไม่เข้า
พอแล้ว
หนองคาย
เลยอ่ะ
นะครับจากนั้นก็มี
เดี๋ยวก็เดินมาหาเราหรอกพอแล้ว
การเคลื่อนพลจากจังหวัดหนองคายเป็นไปตามสนธิสัญญา
เดี๋ยว
ค่ะ
กับประเทศ
จานเสียงไม่มาเลยอ่ะใน
112
ใช่ครับ
ไลฟ์อ่ะ
กับประเทศฝรั่งเศสนะฝรั่งเศสก็ได้ยึดครองประเทศ
ไหน
เสียงไม่มีเลยนะในไลฟ์อ่ะ
ลาว จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเคลื่อน
ไปนะเนี่ยเสียงมันมาเนี่ย
พลนะฮะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
ไม่ใช่เออรถมาแล้วเนี่ย
เอาอะไร
มันขวางเฟ
กำลัง
อ๋อเน็ต
รนเขาอยู่ทำไง
อัญเชิญศาสตราวุ
มารอ
นี่
ธค่ะออกจากพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี
เจ๊ รถเน็ตอ่ะมันขวางเฟรนหน้าประทิปที่หน้าเขาอ่ะ
เมื่อสักครู่นะคะขออนุญาตท่านชยาวุฒิจันทรนะคะท่านเป็น
กุญแจแกอยู่ไหนอะพี่
เสียงโดน
รองปลัดกระทรวงมหาดไทย
รถใครอ่ะ
รถเน็ตอ่ะ
นะคะในปัจจุบันค่ะ
ทีแรกเก็บไว้ก่อน
ครับเป็นพิธี
นะ
ในขณะนี้เราต้องขอเรียน
ฉันก็ต้องยกแล้วล่ะ
เดี๋ยวตำรวจมายกไป
ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมานะคะในช่วงนี้เราซ้อม
ไม่เป็นไรหรอก
นะคะเพื่อที่จะรับศาสตราวุธในเวลา 17 นาฬิกานะ
จีได้เสียรถก่อน
เดี๋ยวตำรวจมายกไปเอา
ท่านที่จะ นำพวงมาลัยหรือ
เสียงมันก็ไม่ขยับหรอก
น้ำแดงก็ดีนะคะมาไหว้กรมหลวงประจักษ์ในช่วงนี้ขออนุญาตงดสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากที่
พี่
ร
เขาจะขึ้นรถอยู่
ที่
เออ
24 นะครับ
แล้วรถจี๊ปก็ขยับมาเลย
นะฮะ จากนั้นเวลา 17 นาฬิกาครับ
น่าจะเดินออกมาตั้งแถวหน้านี่มั้งผมว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัด udonthani เดินทางถึงบริเวณพิธีอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม นะครับ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็จะรับศาสตราวุธจากคณะของท่านนายกเทศมนตรี
เสียงไม่มีลำโพงนี่ฟังไม่ได้ เพราะต้องเอาหูฟังมาเสียบฟังอันนี้ไว้
ค่ะ
นครอุดรธานีครับ
ไม่ได้ฟังเสียงนี่เลย
ดูนี่ก็ได้มั้ง นั่นเป็นเขียวๆนี่
และท่านก็จะกล่าวถึง
ติดแล้วเนี่ย
ดีครับ เออ
และวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ก็ได้ทำการถ่ายทอดสดนะฮะบันทึก
พุทธศักราช 2436 และสร้างและวางรากฐานจากหมู่บ้านชนบท จนเป็นเมืองอุดร ซึ่งต่อมาได้ยกฐานะเป็นจังหวัดอุดรธานี มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นจึงกำหนดให้วันที่กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม จากพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี มาประกอบพิธีณอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เนื่องจากเป็นศาสตราวุธประจำพระองค์ ที่ทรงใช้พิทักษ์รักษาบ้านเมืองและสร้างรากฐาน พัฒนาบ้านเมืองจังหวัดอุดรธานีให้มีความเจริญรุ่งเรือง ประชาชนได้อยู่อาศัยอย่างอยู่เย็นเป็นสุขเรื่อยมา
นะคะกิจกรรมแรกก็คือพิธีสงฆ์นะคะเรางดกิจกรรมตักบาตรเราดำเนินการเฉพาะพิธีสงฆ์นะคะโดยนิมนต์พระสงฆ์10 รูปนะคะและถวายปิ่นโตภัตตาหารแทนนะคะและพิธีบวงสรวงนะคะ
ปี2436 มกราเดือนยี่ให้จือจำ
อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับผมในวันนี้นะฮะก็จะเป็น ประวัติศาสตร์หน้าแรกของจังหวัด
ตัวไหนนี่ตัวจอเบอร์อะไร
ครับเต็มเรา 49
เอาละ
เพิ่มมาอีกครับ
นั่นมันยังไม่เต็มได้
อันนี้เราตัดเดียว กูตายของกูหนูตายแล้วลูกกู
ไหนทุกคนไหนทุกคน
ได้ตัดเลย เน้นโชว์อุปกรณ์
เขาเรียกว่าโอ
จริงก็ได้ เปลี่ยนตัวอื่นบ้าง เปลี่ยนกล้องอื่นบ้างโอเคครับ
ต้องลง ND ไหมต้องใส่ ND เพิ่มมาตอนเนี้ย
งานแรกของปีป่ะ งานเดียวของเดือนแล้วกัน งานแรกของปีงานเดียวของเดือน
คุณมันนี่นี่งามเด้อคุณมันนี่
เข้มนะข้อสาม สูงด้วยเปิดนี่เพิ่ม เสียง zoom แล้วเปิดมันก็ออกลำโพงอยู่แล้ว
อ๋อ มันคือบ่ได้ยินอ่ะ
มันยังไม่พูด
หรือเก้า เสียงกับโน้ตบุ๊กเครื่อง
ไม่
ทะเบียนพานพุ่มดอกไม้สดนะคะในบริเวณเต็นท์นะคะ บริเวณเบื้องหน้านะคะกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะคะเมื่อท่านการจังหวัดอุดรธานีประธานในพิธีเดินทางมาถึงบริเวณพิธี วงดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีประธานในพิธีหน้าส่วนราชการเข้าประจำที่นะคะและหลังจากนั้นนะคะประธานในพิธี
บวงสรวงในปีนี้นะครับ ทางเทศบาลนครความตั้งใจนะ
ค่ะ
อยากจะรำแต่ว่าเราก็จะแบ่งเป็นจุดต่างๆ ตามผู้รำเองก็ดีพื้นที่การรำแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสัญญาณนะครับมายังครับ หลังจากที่รำบวงสรวงเสร็จแล้วนะครับผู้ว่าราชการถ้าหากว่าย้อนไปในทุกๆปี
วันนี้
ถ้าช่วงเวลาอย่างนี้จะเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีเต็มทุกพื้นที่เลยนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ มากกว่า 70,000 ท่าน
ใช่ครับ แต่ว่าในปีนี้ทุกคนก็เข้าใจในสถานการณ์
หน้าอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมเธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมขึ้นรถอัญเชิญศาสตราวุธเพื่อนำกลับไปยังพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีค่ะ
ครับซึ่งเมื่อวานเราก็มีพิธีอัญเชิญ
ค่ะ
มายังอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับ โดยมีท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีของเรานะครับ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของเทศบาล เป็นผู้อัญเชิญนะครับ แล้วก็มี
ปีนี้ค่ะ พานบายศรี 5 เมตรด้วยกันความสูง5
พานบายศรีสู่ขวัญบ้านสู่ขวัญเมือง เป็นประเพณีของคนโบราณอีสาน นะครับ พอมี บรรยากาศเหตุการณ์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นอาหารของเทพของเทวดา
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าจะมี
ฝั่งทางด้านหลังพิธีกรนะคะช่างภาพสื่อมวลชนของแต่ละหน่วยงานนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเราจะอยู่ฝั่งทางด้านหลังพิธีกรตรงจุดนี้นะคะ
บางท้องถิ่นก็ถือว่าเป็น
สถานลิขสิทธิ์แห่งนี้เป็นสถานสมบัติ
ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ หลังจากพิธีเสร็จก็จะเป็นพิธี
โพนโตเทวาสังคโย ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพจดาเจ้า สักเคกามีจรูเปคิริสิขลตเตจันทริเควิมาเนทีเประเท จะคาเมตรุวนาคหเนเคหาวัตถุ มหิเขเต แก้วเกิดมุ่งคุ้นปุ่นกันมาสามหอบมานางตอบบ่ายแขน ผู้แขนเบื้องซ้ายให้ทานได้เป็นพญาเด้อ นอนหลับให้ทานได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อพราหมณ์เป็นอย่างสูง
ขวัญนะครับ
โอ้น้อยกเอาบ้านหมากแข้ง บ้านหมากแข้งภูมิดีตั้งที่เป็นเมืองอุดรสู่มือนี้คนลือตั้งสาไกล